กินข้าวเสร็จแล้วครับ ก็ เที่ยวแรกครับ <coughs> ใส่ไม่เยอะครับ ใส่แบบพอดีพอดีครับ ดันชูจัดให้เลย เฮ้ย ต้องถอยไปอีก ถึงไหม ฝาท้ายผมมันไม่งับข้างหนึ่งนะครับ ไม่รู้มันเป็นไร มันแบบมันล็อกเลยครับ โอ้ย สีถลอกหมดแล้ว <laughs> เข้าท่อเข้าท่อหมดเลย โอ้ ใส่แบบ ไม่ล้นเลยอ่ะ <laughs> ใส่ตั้ง3 บุ้งกีแล้ว ไม่เห็นหินเลยครับ โอ้ สุดจัด เต็มเลยอ่ะ ครับ เต็มแล้วอ่ะ ช่างเก่งจะไปด้วย
ไปเรียกเครื่องมือ
มันไม่มีอะไรเลยนะครับกล่องนั้นอ่ะ มีแต่กล่องไม่มีเครื่องมือ
แอร์เย็นด้วยรถ
เย็นเนอะครับเพิ่งเปลี่ยนสายพานมาใหม่ มองไม่เห็นหินเลยคันนี้ นี่ครับ ก็ประมาณ 10 พ่วงครับ ปิดไม่สนิทหรือเปล่า ปิดไม่สนิท
วันนี้ทำตัวเป็น FC นั่งรถเล่น วันนี้มาเยี่ยมทีมงานครับ
เยี่ยมทีมงาน
ทำตัวเป็น FC นั่งรถเล่นไม่มีซ่อมรถวันนี้
วันนี้พักผ่อน
พักผ่อน
วันพัก
ก่อนกลับบ้าน ก่อนกลับบ้านเลยมาเที่ยวมาเล่นมานั่งเล่นกัน
<laughs> วันสบาย
ไม่ได้ เขาวิ่งงานกันแล้วก็ทำรถอยู่บ้าน วันนี้เลยมานั่งเล่นซะหน่อย โอ้ ด่วนไปไหนวะดินด่วน
หินด่วน โอ้เข้าไปเทข้างในเลยวะครับ
ไม่รู้ดิยังไม่เคยเข้าไปเลยวันนั้นเข้ามาแค่ดงตรงนั้นน่ะตรงร่มน่ะ
ลึก น่าจะ อืม
แถวนั้นที่เขาไปเคลียร์อยู่ตรงนู้นน่ะ
น่าจะลึก น่าจะลึกพอสมควร
ทางมันน่วม
ไม่ใช่ปัญหาคันนี้ครับ <laughs> ส่วนมากน้องมะนาวเลยติดเถอะ
วานซูเปอร์เกตวิ่ง
ครับ
แบก200เข้ามาเรือ
โอ้ แล้วก็ใส่สองเพลา ทางโอ้ทางแบบโยกอยู่นะแต่ว่าคันนี้ถือว่านิ่มครับ ถ้าไปเจอโอ้น้องมะนาวรถธงตึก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 เลยเหรอ
คันนี้มันคานแบบสบายอ่ะ
ครับ
คันอื่นนะวิ่งเรื่อยๆนี่คานดุยดุยดุย
<laughs> เกียร์สามพอแล้ว
ก็ธงก็ติดไฟเบรกกับไฟเลี้ยว
ครับติดแต่ไฟเบรก
ไฟเลี้ยวไม่ติดเมื่อคืนวิ่งตามตูดมา บอกว่าเอ๊ะเมื่อคืนวิ่งมาธงมันหายไปไหนมันไปโคตรเร็วเลยที่ไหนได้มืดตึบเลย
<laughs> มืด
เห็นตูดเลย
โอ้สวนปาล์ม ใช่ไหม
เมื่อวานก็มาตีมาเคลียร์ลิงอยู่ข้างใน
อืม
ตรงบ้านนั่น
รถนี้ถ้ามีฟิล์มแบบไม่แสบตาเลย ขาดอย่างเดียว
คันนี้ตั้งแต่นั้นมายังไม่ได้ติด
ครับ เนี่ยกระจกหน้ามันร้าว
มันวิ่งลงมาเลย แล้วแรกมันแค่ข้างบน
น่าจะไม่แตกแล้วเนาะครับ ถ้ามันร้าวถึงล่างแตกไหมครับ
ไม่ มันแค่ผิวนอก
ครับ
เนื้อในแตก
มันไม่ จับดูมันก็ไม่มีรอยรู้สึกเนาะครับ
มันแตกชั้นนอก ล้อมันยังวิ่งเต็มบานอ่ะ
อ๋อ อันนี้จะวิ่งเต็มบานไหม
ทำลายไงลายกระจก ลายฟ้าผ่า
<laughs> ลายเปลก เลี้ยวแล้ว เฮ้ย เลี้ยวหรือจอดรอ
โอ้เราเข้าไปโน่นแล้ว
นี่หรือเปล่า จุดจบ
โอ้ตรงโน้นที่นึง
อ๋อ นี่ไงเขื่อน
ใช่
ไม่ไกลครับ คิดว่าจะเข้าไปข้างในลึกนู่นนะ
มันมีสองที่เนี่ย
เข้าทางไหน ทางนู้น
เพราะว่ามีสองที่
ครับ
เข้าไปก่อน เนี่ยตรงนี้แหละกิ่งยางอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรครับ สายมุด ไม่เท่าไหร่ เจอสาย ตอนวิ่งสาย5นะ โอ้โห ทางฝั่งนี้ก็แคบ ฝั่งนี้ก็ต้นยางติดถนนเลยครับ ดีแต่ไม่ใช่คันนี้เป็นม้าขาว <laughs> มิชลินแตกหมดเลย
แรกแรกอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ย เละ
เละ โอ้ โดนบันได จุดจบครับ
ข้างในเริ่มมุดแล้ว ปลายเปิดไฟสปอตไลท์ไม่เหลือ เนี่ยข้างนี้สูงด้วย
โอ้ อันตรายนะเนี่ย
มันปิ้นแล้วเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าล้อมันปิ้น
อันตรายมากเลย มันจะดึงไปอย่างเดียวเลย
มันดึงล้อมัน
ไม่กล้าขับชิดฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็ อ๋อเสียบอยกลับรถแล้วเหรอ
นั่นน่ะดิ
อ๋อติด
เรียบร้อยติด คัน
ติดอะไรน่ะนะครับ อ้าว ไม่ได้ติดเลย
ติดไงตอนที่เรากลับรถ ถอยยาวด้วย
ถอยยาว อันตรายเลยแล้ว ถอยแบบนี้ รถใหญ่ <laughs> ฝีมือไม่ถึงนะครับ ผม ต้องคานไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ถอยนะครับ เดี๋ยวผมขอถอยก่อน ถอยต้องใช้สมาธินิดหน่อย บางฝุ่นก็บังทางหมดแล้ว มองอะไรไม่เห็น
ทางกลับรถเลยเนี่ย กิ่งอย่างใหญ่โอ้ไม่รอดนะเงี้ย
โอ้
ได้หักกิ่งทิ้งแน่ โอ้ไปนู่นนะมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยบอยจะถอยลงข้างอย่างเดียวนะ
บอยถอยมาข้างนี้เนาะ
อืม